สวัสดีครับสวัสดี สมาชิกทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม ช่องการคำนวณหา แนวทาง ของหวยลาวพัฒนานะครับ ครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดู เกี่ยวข้าวนะครับช่วงนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ลงคลิปประจำเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาคำนวณนะครับ หา ตัวเด่นนะครับตัวเด่นของหวยลาวพัฒนานะครับยังไง ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับหรือผู้ที่ติดตามนะครับก็อย่าเพิ่งเลิก อย่าเพิ่งเลิกกดติดตามนะครับอาจจะไม่ได้ลงทุกงวดนะครับ แล้วก็ถ้าช่วงไหนมีเวลานะครับก็จะมาลงให้ ประจำนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับ ครับไม่รอช้าครับ สูตรแรกนะครับเราก็จะใช้ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันนะครับหมื่นบวกพันก็คืองวดที่ออก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สองนะครับงวดนี้ เราก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันก็คือ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่ง หนึ่งตัวนี้หนึ่งบวกกับตัวมันเองนะครับบวกกับผลลัพธ์หนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สองนะครับ แล้วก็สูตรที่สองครับสูตรที่สองเราใช้ หลักพันนะครับหลักพันก็คือหนึ่งนะครับบวกสามคงที่นะครับ หนึ่งบวกสามก็จะเป็นสี่ครับ สี่นับถอยนะครับก็จะเป็นสามนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับก็เข้าที่ เลขสองนะครับ ออกสองสี่นะครับศูนย์เก้าสองสี่นะครับ เลขเข้าสองเข้าตัวนี้เข้าสี่นะครับ งวดต่อมาครับ หมื่นบวกพันนะครับก็คือ โอ้หมื่นบวกพัน หมื่นบวกพันก็คือศูนย์บวกศูนย์นะครับ ศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกกับตนเองถ้าจริงก็มันก็จะได้ศูนย์นะครับแต่ว่าตอนนี้เอาเป็นให้มันเป็นเลขตัวอื่นนะครับเป็นสองนะครับ เลขศูนย์กับสองนะครับสูตรที่สองครับก็จะใช้หลักพันครับ หลักพันคือศูนย์นะครับศูนย์บวกสามคงที่นะครับ ศูนย์ตัวนี้บวกกับสามคงที่นะครับ ศูนย์บวกสามก็จะได้สามครับสามลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้สอง งวดต่อมาออกห้าสี่ศูนย์สองนะครับ ก็เข้าที่ศูนย์นะครับตัวที่มัน แล้วก็สองนะครับ ครับมาดูงวด ที่จะถึงนี้นะครับ หมื่นบวกพันนะครับก็คือห้าบวกห้านะครับ ห้าตัวนี้บวกกับห้านะครับก็จะได้ศูนย์นะครับ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวก กับศูนย์นะครับตามสูตรมันก็จะได้ศูนย์นะครับแต่ว่าเราเอาเพิ่มเป็นสองนะครับ จะได้เด่นศูนย์กับสองครับสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองครับหลักพันนะครับ หลักพันตัวนี้บวกสามคงที่นะครับ ห้าบวกสามก็จะเป็นแปดนะครับ แปดลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้เจ็ด ครับ เราจะมาจับคู่นะครับคราวนี้ ก็จะได้ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แล้วก็สองแปดนะครับ สองแปด สองเจ็ด ตัวนี้เป็นสูตรแรกนะครับ สูตรที่หนึ่ง ครับเรามาดูสูตรที่สองกันครับ สูตรที่สองครับ สูตรที่สองนะครับ ตัวแรกครับ เราก็จะใช้หลักพันบวกกับหน่วยบนนะครับ หลักพันก็คือหนึ่งนะครับบวกกับหน่วยบนก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ หนึ่งบวกสองก็จะเป็นสามนะครับ สาม ลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้สองบวกหนึ่งแต้มก็จะเป็นสี่นะครับ เราจะเอาแค่สองกับสี่นะครับเด่นแค่สองกับสี่ ตัวที่ตัวกลางเราไม่เอานะครับตัวที่ผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้สองกับสี่นะครับสูตรแรกส่วนสูตรที่สองครับ สูตรที่สองก็คือ สองกับสี่นะครับสองกับสี่นี่ ดูจากงวดที่ผ่านมานะครับ ในหลายงวดนะครับคือสองกับสี่นี่มามาทุกงวดนะครับ ก็เลยเอาเป็นเลขคงที่เลยไปเลยนะครับก็คือสองกับสี่นี้ไม่ไม่มีสูตรนะครับเป็น ดูจากสถิตินะครับดูจาก ผลที่ออกนะครับคือสองกับสี่นี่มาเกือบทุกงวดนะครับ ก็เลยยกเป็นสองกับสี่มาเลยนะครับ ครับมาดูงวดต่อมาออกศูนย์เก้าสองสี่ครับ ก็เข้าที่สองนะครับ กับสี่ ครับงวดต่อมาครับ พัน หลักพันบวกกับหน่วยบนนะครับก็คือ ศูนย์บวกกับสี่นะครับ ศูนย์บวกสี่ก็จะได้สี่ สี่ลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้สามบวกหนึ่งแต้มก็เป็นห้านะครับได้เด่นสามกับห้าครับ แล้วก็เลขคงที่นะครับสองกับสี่ครับ งวดต่อมาออกห้าสี่ศูนย์สองนะครับเข้าที่ห้านะครับตัวนี้เข้าล่างครับ ครับเรามาคำนวณหางวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะใช้หลักพันนะครับ บวกหน่วยบนนะครับ ก็จะได้ ห้าบวกสองนะครับก็จะได้เจ็ด เจ็ดนับนับเพิ่มนะครับบวกหนึ่งแต้มนะครับเจ็ดก็จะเป็นแปด ลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นหก ตัวเจ็ดนี้เราไม่เอานะครับ ก็จะได้เด่นที่หกกับแปดนะครับแล้วก็ เลขคงที่นะครับก็คือ สองกับสี่นะครับ ครับคราวนี้เรามาจับคู่ครับ ก็จะได้ สองหกนะครับ สองหกสองแปด สี่หก แล้วก็สี่แปดนะครับ ครับเพราะฉะนั้นสองสูตรนี้นะครับมันจะได้เลข ชุดละสี่ตัวนะครับ ชุดละสี่ตัว ครับคราวนี้เราจะมาดู สูตรตัดกันนะครับ เราจะเอาสูตรมาตัดสอง สองชุดนี้นะครับให้เป็นตัวเด่นนะครับ เราก็จะใช้ สูตรตัดสูตรที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอาหลักพันนะครับบวกกับหลักร้อยนะครับ ดูว่าที่ออกเนี่ยครับ หลักพันก็คือ หนึ่งนะครับหลักร้อยก็คือสอง ก็จะได้สามนะครับ สามเรานับเพิ่มนะครับ สามเป็นสี่ห้านะครับได้สี่กับห้านะครับ แล้วก็สูตรที่สอง สูตรที่สองเราใช้หลักพันนะครับ หลักพันบวกกับหน่วยบน เหมือนสูตรที่แล้วนะครับ พันกับหน่วยบนแล้วก็ คือหนึ่งบวกสองก็จะได้สามครับ สามนับลดหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นสองได้เด่นสามกับสองนะครับ งวดต่อมาครับออกสองสี่นะครับ ก็เข้าที่สอง กับสี่เหมือนกันนะครับตอนนี้ ครับต่อมาครับ หลักพันบวกหลักร้อยนะครับศูนย์บวกเก้าก็จะได้เก้า เก้านับเพิ่มนะครับศูนย์ หนึ่งนะครับ เก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดนะครับคือศูนย์กับหนึ่งนะครับได้เด่นศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็ หน่วยบนครับ บวกกับหลักพันนะครับ ศูนย์บวกสี่ก็จะได้สี่นะครับสี่ลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้สามครับ งวดต่อมาครับออกห้าสี่นะครับแล้วก็ ศูนย์สองนะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์ แล้วก็เลขสี่นะครับ ครับคราวนี้เรามาคำนวณหางวดที่จะถึงนี้นะครับ หลักพันบวกหลักร้อยนะครับห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่ก็จะเป็นเก้านะครับ เก้านับเพิ่มนะครับเก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ เก้าตัวนี้เราไม่เอานะครับเราตัดทิ้งก็จะได้เด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกสูตรนะครับ หลักพันบวกหน่วยบนห้าบวกสองก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ดลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นหกเพราะฉะนั้นได้เด่นเจ็ดกับหกนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเอาไว้ตัดนะครับตัดสองชุดนี้นะครับ เรามาดู ชุดสรุปกันนะครับคราวนี้ สรุปลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่สามนะครับ วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ สามพย หกหกนะครับ เอาชุดเต็มมาก่อนนะครับชุดแรก ชุดแรกก็คือ ตัวนี้นะครับ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด สองแปดนะครับ กับสองเจ็ด แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น สองหกสองแปดนะครับ สองแปด สี่หกแล้วก็ สี่แปดนะครับ ครับ คราวนี้เรามาเอาสูตร ที่เลขตัดนะครับ เป็นชุดตัดนะครับชัดตัดชุดเด่นนะครับ สูตรแรกนะครับได้ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งมันมีแค่ สูตรที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ชุดที่หนึ่งเราจะเด่นที่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ แล้วก็ ตัวข้างล่างนี้ครับเจ็ดกับหก เจ็ดกับหกเพราะฉะนั้นเราจะเด่นที่ สี่หกกับสองหกนะครับ เด่นนะครับ ชุดเด่นสองตัว เราจะเด่นที่ศูนย์แปดนะครับ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ สองหกสี่หกนะครับ ชุดเด่นบนล่างนะครับ กลับด้วยนะครับ ชุดเด่นนะครับเด่นสองตัวคือตัวนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนี่เป็นเป็นเอาเป็นตัวรองนะครับเป็นชุดรอง รองก็คือ สองเจ็ดสองแปดนะครับ แล้วก็สี่แปดนะครับ เอาชุดสามตัวนะครับเผื่อมันจะมาสมมติว่า ถ้าทุกสูตรเดินดีนะครับ ถ้าทุกสูตรเดินดีแล้วก็จะเด่นที่ตัวนี้นะครับแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับแล้วก็เอา ตัวนี้นะครับมาเป็นหลักร้อยนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ก็จะได้ หกนะครับ หกศูนย์ แปด หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ แปดนะครับ แปดสองหก แล้วก็ แปด สี่หก เจ็ดสองหก เจ็ดสี่หกนะครับประมาณนี้นะครับ คือเอาตัวนี้นะครับเป็นหลักร้อยแล้วก็เอา เจ็ดกับแปดนะครับมาเป็นหลักร้อยตัวนี้นะครับ แต่ชุดเด่นนะครับชุดเด่น ถ้าตามสูตรนะครับน่าจะเด่นที่ หกนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดชุดสามตัวนะครับตัวนี้ชุดรองนะครับ รองที่ตัวนี้นะครับรองตัวนี้ ชุดสามตัวนะครับ ส่วน สี่ตัวนะครับสี่ตัวเราก็เอาชุดนี้นะครับมามาจับกันเลยนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับ ก็จะได้ สองหก ศูนย์ แปด สองหก ศูนย์เจ็ดนะครับถ้าทุกสูตรเดินดีนะครับ แล้วก็สี่นะครับ สี่หกศูนย์แปดนะครับ แล้วก็สี่หก ศูนย์เจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทาง ของหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับเป็นแนวทางประกอบการเลือกซื้อนะครับของหวยลาวพัฒนานะครับ เป็นการคำนวณจากสถิตินะครับ จากสถิติย้อนหลังความน่าจะเป็นนะครับของงวด ที่ผ่านๆมานะครับ สมาชิกท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการ ตัดสินใจนะครับ ชอบถึงซื้อนะครับถ้าไม่ชอบก็ ดูนะครับดูเป็นแนวทางเฉยๆก็ได้นะครับ ส่วนเอาที่เด่นสุดนะครับตัวเด่นสุดก็คือ เด่นศูนย์นะครับ ฟันไปที่ศูนย์นะครับเด่นศูนย์ คิดว่าศูนย์น่าจะอยู่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้ตัวเลข เท่านี้นะครับเด่นที่เด่นสี่ตัวนะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดแล้วก็ สอง หก สี่ หกนะครับ แล้วก็ชุดรองสอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็สี่ แปดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเลขชุดนี้นะครับจากการคำนวณจากสถิตินะครับความน่าจะเป็นนะครับ ครับยังไงก็ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อาจบางงวดอาจจะไม่ได้ลงนะครับก็อย่าเพิ่งกดยกเลิกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับสมาชิกทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม เป็นผู้โชคดีนะครับโชคดีทุกๆคนถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะครับแล้วก็มาเจอกันในงวดต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ